เดี๋ยวเชิญชวนท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญกันหน่อย
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับขอเชิญชวนประชาชนคนไทยนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะครับท่านจะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะครับ
การแสดงจากศิลปินชื่อดังอย่างไรอัลกาจบัณฑิต
เห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกเป็นปลื้มนะครับ ภูมิใจกับตัวเธอไรอัลกาจบัณฑิตนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดเนาะ งานที่วัดสุทัศน์นะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเออบางผู้บางคนก็บอกวัดแตกเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะหลายสำนักนะครับ ข่าวหลายๆช่องนะครับ ไปรวบรวมกันอยู่ตรงนั้นและหนึ่งในนั้นนะครับ เออผมได้หยิบข่าวจากไทยรัฐทีวีซึ่งได้พูดถึงกิจกรรมหรืองานในครั้งนี้ไว้แบบนี้
เดี๋ยวเชิญชวนท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญกันหน่อย
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับขอเชิญชวนประชาชนคนไทยนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะครับกับงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรารามาธิบดินทร์ในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบหนึ่งร้อยปีณวัดสุทัศน์เทพวรารามตลอดแปดวันของการจัดงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากและการแสดงจากศิลปินชื่อดังอย่างไรอัลกาจบัณฑิต
เป็นยังไงกันบ้างครับแม่ๆครับรู้สึกยังไงบ้างกับ ลูกชายแห่งชาติคนนี้นะครับซึ่งน้อยคนนะครับที่จะได้ร่วมงานแบบนี้ได้ร่วมงานใหญ่ระดับประเทศนะครับเราต้องบอกว่างานใหญ่ระดับประเทศเนาะแม่เนาะเพราะไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ของคุณสรยุทธ์ก่อนหน้านี้ก็ได้เชิญชวนนะครับ แฟนคลับเชิญชวนประชาชน ในประเทศทุกท่านนะครับไปร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งจัดโดยนะครับรัฐบาลนะครับและเมื่อคืนนี้น้องไรอันก็ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับหลายท่านคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วซึ่งทำให้แม่ๆต่างชื่นอกชื่นใจและภูมิใจในตัวไรอันมากเป็นที่สุดนะครับ และไม่ใช่ครั้งนี้แค่ครั้งแรกนะครับที่น้องไรอันได้ร่วมงานระดับประเทศนะครับ ที่ผ่านมาก็มีงานเฉลิมพระเกียรติหรือเทิดพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษานะครับสมเด็จพระเทพนั่นเองเนาะเออและงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับ เอฟ ซี ของน้องไรอันเป็นอย่างยิ่งนะครับอีกหนึ่งผลงานเป็นเครื่องการันตีนะครับว่าไรอัลกาจบัณฑิตลูกชายแห่งชาติคนนี้นะครับ เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับได้รับการสนับสนุนจากนะครับรัฐบาลจากนะครับกระทรวงต่างๆเป็นอย่างดีนะครับเช่นกระทรวงการท่องเที่ยวเอ่ยนะครับที่ได้นำน้องนะครับเอ่อว่าจ้างน้องไปในงานต่างๆของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แสนจะภูมิใจสำหรับเราเหล่า เอฟ ซี นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้น้องยังมีงานอีกหนึ่งงานนะครับวันนี้นะครับที่เดอะมอลล์บางแคงานจะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มนะครับท่านใดอยู่ใกล้สามารถที่จะไปให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตได้นะครับส่วนวันที่ยี่สิบสี่นะครับน้องจะขึ้นเหนือไปอุตรดิตถ์นะครับงานจะเริ่มสี่ทุ่มนะครับที่สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับและวันที่ยี่สิบห้าที่วัดท่ากระบือ งานจะเริ่มประมาณสามทุ่มนะครับสำหรับน้องไรอันนะครับท่านใดที่กำลังคิดนะครับหรือกำลังตัดสินใจอยู่จะไปดีหรือไม่ไปดีนะครับ เห็นข่าวนี้แล้วอยากไปกันไหมครับ แนะนำเลยครับต้องไปให้ได้ครับไปพบไปเจอลูกชายแห่งชาติคนนี้นะครับด้วยความน่ารักของไรอัลกาจบัณฑิตทำให้ผู้คนนะครับต่างยินยอม และยอมรับในประสิทธิภาพของน้องเขา ในน้ำเสียงของน้องเขารวมถึงการวางตัวของน้องเขาเช่นเมื่อคืนนี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับกิริยาวาจาใดคำพูดใดที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับไม่สุภาพหรือไม่เหมาะไม่ควรต้องขอประทานอภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับไม่มีเจตนาใดๆไม่ดีทั้งสิ้นนะครับคลิปเบื้องต้นต้องขอบพระคุณทางไทยรัฐนิวโชว์นะครับช่องไทยรัฐทีวีรวมไปถึงภาพประกอบต่างๆนะครับจากคุณมะปางและอีกหลายช่องทางรวมไปถึงนะครับลูกทุ่งแฟนคลับนะครับคลิปที่ผมได้นำมาเป็นคลิปประกอบนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับ